คุณผู้ชมฮะก่อนอื่นไปดูคดีนี้ก่อนคดีเรื่องสาวอบต.คุณฝนกวินาบุญเมธหายตัวไปอย่างปริศนาวันนี้ถ้านับแล้วคือ12วันคุณผู้ชมฮะสิ่งที่ไม่คาดคิดคือล่าสุดมีเหตุด่วนได้รับแจ้งเมื่อช่วงหัวค่ำนี่เอง 2 ทุ่มครึ่งที่ผ่านมาสรุปแล้วไร้ปาฏิหาริย์นะฮะคุณผู้ชมคุณฝนวันนี้ตัวของสามีรับสารภาพแล้วเปิดปากแล้วว่าเป็นคนลงมือสังหารคุณฝนกวินาด้วยตัวเอง คุณผู้ชมเห็นภาพนี้ไหมฮะมันเกิดขึ้นเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี่เองแล้ววันนี้ตำรวจมีการคุมตัวสอบปากคำในป.ประสิทธิพร ซึ่งเป็นอดีตสามีที่อยู่บ้านหลังเดียวกันก่อนหน้านี้เราให้สัมภาษณ์กันไปหลายต่อหลายครั้งเขาปากแข็งยังบอกว่ายังไงก็ไม่เกี่ยวข้องไม่เกี่ยวข้องจนกระทั่งวันนี้คุณผู้ชมฮะก่อนที่เราจะไปดูบรรยากาศสดๆณขณะนี้ผมขอดูก่อนนี้ช่วงหัวค่ำนี่เอง
ค่ะ
ที่สภ.นาสารฮะเขามีการคุมตัวในปอเองเนี่ยไปสอบปากคำตั้งแต่ช่วงเที่ยงที่ผ่านมาจนกระทั่งหัวค่ำเห็นบอกว่าผู้สื่อข่าวเราก็คือมนนฤพลแจ้งเข้ามาบอกเขามีการคุมตัวในปอออกจากโรงพักไปเพื่อที่จะไปชี้จุดอะไรบางอย่างจนกระทั่งสุดท้ายเขาปิดปากเงียบเสื้อเขียวๆเห็นใช่ไหมฮะผู้สื่อข่าวพยายามจะสอบถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นพี่รับสารภาพแล้วหรือยัง ในช่วงนี้คือเขาเองไม่ตอบอะไรเลย นี่ แล้วมีการสอบเค้นกัน8ชั่วโมงเต็มๆจนกระทั่งหัวค่ำฮะมีการเอาตัวออกจากโรงพักไปในปอนี่แหละนี่ ดูสีหน้าฮะ
เรายังยืนยันความบริสุทธิ์ใจยังไงพี่ หรือว่ารับสารภาพมาว่าครับหรือยังไง พูดได้ไหมพี่มันเกิดอะไรขึ้นนะพี่ มีความกังวลใจเรื่องอะไรไหมครับพี่ตอบ เก็บไม้ไปไหนวะ
คุณผู้ชมฮะแล้วตัดสลับไปเลยฮะภาพตอนช่วงหัวค่ำที่เจ้าหน้าที่ไปชี้จุดเบื้องต้นเองระบุว่าศพถูกไปพบอยู่ที่บริเวณหลังมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีจุดที่มีกล้องวงจรปิดนั่นแหละนี่ตำรวจไปปิดล้อมกันตั้งแต่เมื่อช่วงหัวค่ำนี้แล้วก็ให้กู้ภัยลงพื้นที่ในที่สุดก็คือมีการเอาศพขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วคำรับสารภาพของเขาคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
ตกใจมากเพราะว่าสภาพศพที่ไปเจอ ประกอบกับคำรับสารภาพที่ก่อนหน้านี้เขาพูดบอกโอ้ผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวแต่วันนี้สุดท้ายจนมุมฮะรับสารภาพในที่สุด12วันที่เมียหายไประบุว่ามีการโบกปูนปิดเมียเอาไว้โดยเอาสาวอบต.ยัดไปในท่อใต้ถนนหลังจากนั้นเอาใบกล้วยยัดเข้าไปอีกเอาแผ่นไม้ยัดเข้าไปพร้อมกับโบกปูนปิดทับล่าสุดคุณผู้ชมบรรยากาศขณะนี้เจ้าหน้าที่เพิ่งมีการนำร่างของสาวอบต.ก็คือคุณฝนออกมาเมื่อสักครู่นี้เองล่าสุดขณะนี้ผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในพื้นที่คุณมนนฤพลเห็นบอกว่าเกาะติดอยู่แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังเรื่องของพิสูจน์
ค่ะ
อัตลักษณ์บุคคลแล้วก็จริงๆเขาพาไปชี้ก็เจอศพจริงๆแหละฮะเดี๋ยวยังไงคุณผู้ชมฮะเราติดตามการรายงานสดจากพื้นที่ของขุนทะเลซอย3 สุราษฎร์ธานีในอำเภอเมืองที่เขาบอกไปส่งเมียมีคนมารับแต่สุดท้ายไม่มีใครมารับเพราะเขาเอาศพไปฝังเอาไว้ตรงนี้ติดตามการรายงานสดจากคุณมนนฤพลฮะ
ค่ะ อืม คุณผู้ชมครับณขณะนี้หลังจากที่ตำรวจเนี่ยได้ควบคุมตัวนายปอมายังบริเวณจุดนี้ซึ่งถือว่าหากคุณผู้ชมติดตามข่าวการหายตัวของกรณีน้องฝนที่เป็นอบต.สาวหายตัวไปเนี่ยครับคุณผู้ชมจะทราบดีว่าก่อนหน้านี้เนี่ยครับแฟนหนุ่มของเขาซึ่งเป็นอดีตสามีเนี่ยเคยได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าจุดที่เรามายืนรายงานสดกันอยู่ณขณะนี้เนี่ยครับคุณผู้ชมเป็นจุดที่เขามาส่งแฟนแล้วก็ไปขึ้นรถกับผู้หญิงอีก2คนแต่ล่าสุดณขณะนี้ไม่ใช่อย่างนั้นแล้วนะฮะจุดนี้กลายเป็นจุดที่เขาเนี่ยครับนำร่างของฝนที่เป็นอบต.สาวเนี่ยครับมาอำพรางไว้ที่นี่เพราะว่าตามข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะมีการฆ่ามาจากที่อื่นก่อนแล้วก็นำมาใส่ไว้ในท่อระบายน้ำที่อยู่ใต้ถนนที่ผมยืนอยู่เนี่ยครับคุณผู้ชมดูภาพสดๆข้างหลังนะฮะตอนนี้ตำรวจรวมถึงเจ้าหน้าที่ต่างๆเนี่ยก็น่าจะนำร่างของฝนอบต.สาวเนี่ยขึ้นมาจากบริเวณ ซึ่งเป็นคูคลองระบายน้ำที่อยู่ใต้ถนนเนี่ยครับซึ่งนายปอเนี่ยได้เอาร่างของเขาเนี่ยมาไว้ตรงนี้แล้วก็ใช้ปูนเนี่ยครับเททับลงไปอีกทีนึงเป็นลักษณะเหมือนเอาปูเนี่ยเททิ้งลงไปทำให้ปิดทางเข้าออกบริเวณจุดนั้นนะครับคุณผู้ชมซึ่งขณะนี้ถ้าภาพสดๆที่เราเห็นอยู่เนี่ยครับ น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วก็รวมถึงเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องเนี่ยน่าจะนำร่างของฝนเนี่ยครับ ไปส่งต่อที่โรงพยาบาลนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยครับก่อนที่จะเข้ารายงานเนี่ยครับแพทย์เวรของโรงพยาบาลเนี่ยก็ได้มีการมาชันสูตรเบื้องต้นบริเวณจุดนี้ไปแล้วส่วนก่อนหน้านี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่าจริงๆแล้วเนี่ยครับก่อนที่จะมีการมาค้นหาฝนเนี่ยครับก็คือเกิดจากการที่นายปอเนี่ยรับสารภาพพอนายปอรับสารภาพเนี่ยผมติดตามตั้งแต่อยู่ที่สภ.นาสารนะครับมีการควบคุมตัวนายปอจากสภ.นาสารเนี่ยมายังบริเวณสภ.ขุนทะเลพอมาถึงขุนทะเลปุ๊บเนี่ยครับก็มีการควบคุมตัวนายปอเนี่ยมายังบริเวณจุดนี้ซึ่งก็น่าจะเป็นที่แน่ชัดว่านายปอเนี่ยน่าจะมีการรับสารภาพเบื้องต้นแล้วระบุว่าบริเวณจุดนี้แหละคือจุดที่นำร่างของฝนเนี่ยครับมาอำพรางเอาไว้จนเป็นที่มาที่มีการค้นหาในคืนนี้แล้วก็เจออย่างที่นายปอรับสารภาพจริงๆซึ่งข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยระบุว่านายปอรับสารภาพเพราะว่าจำนวนต่อหลักฐานหากคุณผู้ชมติดตามเนี่ยครับนายปอก็จะให้สัมภาษณ์สื่อเนี่ยอย่าง เด็ดเดี่ยวแน่วแน่ว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของฝนอย่างแน่นอนแต่ภายหลังเนี่ยครับตำรวจเองก็มีการพยายามเก็บรวบรวมหลักฐานต่างๆจนทำให้นายปอเนี่ยครับคุณผู้ชมจนมุมจนนำมาสู่การสารภาพแล้วก็นำมาสู่การหาร่างของฝนในวันนี้นะครับคุณผู้ชมแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้มีโอกาสพูดคุยกับชาวบ้านที่อยู่ระแวกนี้ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าจริงๆตรงนี้มีบ้านคนอยู่แต่เป็นบ้านที่สร้างกันแบบห่างๆกันแต่ส่วนจุดที่นำร่างมาทิ้งเอาไว้เลยเนี่ยครับคุณผู้ชมไม่มีบ้านคนนะครับผมไปสอบถามคุณพี่อรพินคุณผู้ชมดูภาพนะฮะมันจะมีสุนัขอยู่ตัวหนึ่งสีดำตัวนี้เขาชื่อว่าน้ำท่วมเพราะว่าเจ้าของบอกว่าได้มาตอนที่เกิดน้ำท่วมนะครับเจ้าน้ำท่วมเนี่ยเคยมาเดินกับเจ้าของแล้วจู่ๆเนี่ยก็เกิดไปเห่าไอ้บริเวณจุดที่เจอศพนี่แหละครับคุณผู้ชมไอ้ที่เห่าเนี่ยก็เป็นเพราะว่าตอนนั้นก็ยังไม่ได้สงสัยแต่ก็มีคุณป้าแกก็แอบเอะใจเอ๊ะเห็นเขาพูดกันอยู่ว่าบริเวณจุดนี้เนี่ยมีการนำ ฝนเนี่ยมาส่งกับเพื่อนอีก อีก2คนที่รออยู่ในรถเนี่ยครับก็เลยมีการสงสัยแต่ก็มีการพูดกันแต่ก็ไม่นึกว่าจะเป็นเรื่องจริงซึ่งคุณป้าอรพินเนี่ยบอกกับผมว่าตอนนั้นเนี่ยตัวเองไปเห็นกับตาเลยว่ามีการนำปูนเนี่ยมาเทโบกเอาไว้แต่ตอนกลางวันแล้วนะครับเพราะว่าตอนที่กลางคืนในขณะที่นายปอมาก่อเหตุเนี่ยไม่มีใครเห็นแต่ก็ไม่อยากจะเชื่อว่าหมาของตัวเองเนี่ยจะได้กลิ่นก่อนแล้วก็มารู้อีกทีหนึ่งตอนที่มาทราบแล้วว่าร่างของฝนสาวอบตเนี่ยอยู่ในคูคลองระบายน้ำนี้ไปฟังเสียงดูครับ
มันก็ว่ารอยคุด แล้วก็มีไอ้ปูนทับแต่ปูนทับก็น่าจะไม่นานตักเท่าไรดีเรา
ปูนนี่คือชาบหรือว่าแคลไปว่าง
มันเมื่อกับปูนที่เขาเอามาเททิ้งไง
อ๋อเป็นแผ่นเลยวะ
ปูนนั้นมันแข็งเลยในตอนนั้นนะ
อ๋อเป็นปูนที่เขาเอามาชาบเลยไหมหรือว่าแค่เอาแทงปูนมาวาง
ไม่ใช่แทงปูนแล้วมันกับปูนที่แค่เขาเททิ้งอ่ะหนอนู่
อ๋อก็คือเศษปูน
ใช
แล้วก็มาชาบปิดเอาไว้
่ มันกับเททิ้งเฉยๆนะ
อ๋อให้มันเต็มให้มันตันใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันนะไม่ได้สังเกตเลยแต่ว่าเห็นว่าเหมือนกับว่าเอาปูนมาเททิ้ง
อ๋อ ฟังเดียวหรือซ่องฟังเลยครับ
เห็นแต่ฝ่ายโน้น
แล้วฝ่ายเนี่ย
ฝ่ายนี้ไม่ได้ดู
ไม่รู้ว่าเป็นเฮ้ย
ไม่รู้เรื่องเลยเพราะว่า
แต่มันอยู่แขบ้านเราเลยนะปา
ก็ไม่รู้นี่ก็เพิ่งมารู้วันนี้นี่แหละ
อ๋อแต่ว่าตอนกลางคืนที่เข้ามาทำให้เราไม่รู้เรื่องเลยนะ
โอ้ยไม่ได้ยินเลยเพราะว่าอยู่ในบ้านนี่ปิด
คุณผู้ชมครับตอนนี้คือน่าจะมีการชันสูตรเบื้องต้นเนี่ยเรียบร้อยแล้วก็ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเนี่ยน่าจะเคลียร์พื้นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้เราเข้ามายังจุดนี้คุณผู้ชมดูอันนี้คือน่าจะเป็นหลักฐานสำคัญลักษณะของท่อระบายน้ำคืออยู่ตรงนู้นเดี๋ยวค่อยๆไล่นะคุณผู้ชมท่อระบายน้ำตรงนู้นแล้วกลับมาดูตรงนี้เป็นลักษณะของการเอาปูนเนี่ยมาเท น่าสนใจว่าการเอาปูนมาเทแบบนี้ปิดฝาท่อตรงนั้นนายปอจะทำคนเดียวได้หรือไม่ตอนนี้นายปอถูกควบคุมตัวไปยังสภ.ขุนทะเลเรียบร้อยแล้วยังไม่ได้มีใครได้มีโอกาสสัมภาษณ์หรือว่าสอบถามนายปอนะครับแต่ก็มีหน้าข้อสงสัยเหมือนกันว่านี่ตรงนี้คือจุดเกิดเหตุคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ เป็นคูคลองระบายน้ำแบบนี้แหละฮะแล้วเมื่อสักครู่เนี่ยครับที่ตำรวจรวมถึงเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานต่างๆแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยคือเขามาเอาจากในคลองนี้เลยแล้วบริเวณปากท่อเนี่ยมันไม่ได้เปิดอย่างนี้นะฮะคุณผู้ชมตอนนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเปิดเนี่ยคือมีการเปิดขึ้นมาเพื่อที่จะนำร่างของฝนสาวอบตเนี่ยขึ้นมาแต่ตอนก่อนหน้านี้อย่างที่ภาพที่คุณผู้ชมเห็นก่อนหน้านี้ครับก็จะมีการปิดเอาไว้นี่อันนี้คือจุดเกิดเหตุสดๆเลยซึ่งขณะนี้คุณผู้ชมต้องบอกว่าการ ตรวจพิสูจน์หลักฐานของบริเวณจุดนี้ทั้งตำรวจพิสูจน์หลักฐานรวมถึงแพทย์เวรเนี่ยได้มีการนำร่างของฝนอบตสาวเนี่ยกลับขึ้นไปเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวน่าจะมีการส่งต่อที่โรงพยาบาลเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ข่าวเศร้านะครับทางเราเองก็ขอเสียใจแสดงความเสียใจกับครอบครัวของสาวอบตหรือว่าฝนด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคุณมนฤพลนี่คือบรรยากาศสดๆเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี่เองแล้วก็ได้รับแจ้งเหตุบอกมันไร้ปาฏิหาริย์จริงๆแล้วก็ไม่คาดคิดว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้นสุดท้ายคนใกล้ชิดจริงๆตามนักวิเคราะห์หลายๆคนก็พูดบอกว่าต้องไปสอบคนใกล้ชิดแล้วตำรวจก็เค้นสอบมา 3-4 วันในที่สุดก็คือเสียชีวิตจากการลงมือสังหาร